ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงวิธี ที่จะทำให้ต้นข้าวแข็งแรงไม่ล้มง่ายนะครับ ก็มีปัญหาในเรื่องของข้าวล้มโดยเฉพาะ ข้าวสายพันธุ์กข95แล้วก็63นะครับ ทีนี้มีประเด็นที่ว่าคนปลูกกข85ก็ล้มเหมือนกัน ซึ่งกข85นี่ต้นค่อนข้างแข็งแรงนะครับไม่ล้มง่าย แต่ปัญหาก็คือมีคนทำแล้วมันล้มแต่อีกคนหนึ่งทำไม่ล้ม มันมีก็เลยจะมาแชร์ ก็เรียกว่าความรู้นะครับ ทำยังไงอีกแปลงหนึ่งล้มอีกแปลงหนึ่งไม่ล้ม มันต้องมีวิธีครับ ก็จะไม่ได้ใช้วิธีที่ว่า ใช้พันธุ์เตี้ยนะครับเพราะว่า บางคนก็ปลูกกข85กข ข้าวกขอย่างเงี้ย แต่จะทำยังไงไม่ให้ข้าวมันล้มนะครับหนึ่งก็คือ แนะนำเรื่องการทำแกล้งข้าวก่อนนะครับ แกล้งข้าวตอนนี้แต่ว่าผมจะไม่ได้มาพูดประเด็นใน ประเด็นการ ทำเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวนะครับแต่ว่าจะมาบอกนะครับ เป็นวิธีนะครับวิธีแรก การแกล้งข้าวก็คือ การทำให้ข้าวอดน้ำนะครับ หมายถึงว่า ทำให้มันแห้งแล้วก็สลับเปียกสลับแห้งอยู่งี้ครับจะไม่ได้เจาะลึกนะครับ ก็จะ อธิบายคร่าวๆหน่อยๆครับการแกล้งข้าว คือจะปล่อยให้แห้ง สัก2 ครั้ง นะครับ คือการแกล้งข้าวนี่ตั้งแต่อายุ39หรือ30กว่าวันถึง60วันครับแล้วก็ปล่อยให้แห้ง2 ครั้งแล้วก็เว้นช่วงข้าวตั้งท้อง ปล่อยให้แห้งก่อนเก็บเกี่ยว15 วันนะครับ นี้ทำได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 2-3 หลังปักดำนะครับ ข้าวอายุ 39-60 วันนะครับ ทีนี้ 1 ความชื้น ที่โคนกอข้าวต่ำอุณหภูมิ น้ำผิวดินก็จะสูงโรคราต่างๆเพลี้ยกระโดดน้ำตาลเพลี้ย กระโดดสีน้ำตาลพวกแมลงต่างๆก็จะ ไม่ชอบนะครับอันนี้ก็คือ ก็จะทำให้ ป้องกันโรคได้ด้วย ต้นข้าวก็จะไม่อวบน้ำคือสำคัญนะครับต้นข้าวจะไม่อวบน้ำ จะสังเกตนะครับอันนี้ก็จะพูดถึงประเด็นใน ส่วนภาคอีสานนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ว่า เปรียบเทียบให้สังเกตชัดๆก็คือภาคอีสานก็จะแห้งแล้งนะครับสังเกต ต้นข้าวที่มีอวบน้ำหมายถึงแห้งๆนี่แหละมันก็จะไม่มีล้มนะครับ อันนี้เปรียบเทียบนะครับให้เห็นภาพชัดเจน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะให้ไป ปล่อยให้แห้งซะขนาดนั้นนี่คือความ ที่ว่า ถ้าต้นข้าวไม่สมบูรณ์พูดง่ายๆก็ไม่อยากให้สมบูรณ์เยอะนะครับ หมายถึงว่าไม่อยากมันอวบน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ล้มง่ายนะครับสำหรับข้าว ทีนี้ผนังเซลล์มันก็จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็หน้าดินที่แตกระแหงนี่รากข้าว ก็จะได้รับออกซิเจนมากขึ้นนะครับจะทำให้ข้าวแข็งแรงต้านทานโรคและแมลง นะครับ ก็คือเวลาเรียกว่าถ้าหน้าดินแห้งเนี่ย แต่ข้างล่างมันยังมีความชื้นอยู่รากข้าวเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่ามันจะหยั่งลงไปหาดินไปหาอาหารนะครับเหมือนคนนี่แหละไปหากินก๋วยเตี๋ยวไกลๆอะไรที่อร่อยๆก็ไปหาประมาณนี้เหมือนรากข้าวเนี่ย เหมือนรากพืชพูดง่ายๆทุกพืชนะครับ ตรงไหนมันมีความชื้นรากมันก็จะวิ่งไปหากันนะทีนี้มันก็จะยาวรากก็จะยาวก็ทำให้ยึดติด ทำให้ ฐานมั่นคงมีรากที่ยาวแข็งแรง ที่ทำให้ต้นข้าวไม่ล้มง่ายนะครับแต่ถามว่าล้มไหมมันก็ต้องมีล้มบ้างแต่ว่า มันต้องมีวิธีแก้นะครับนี่ครับ อย่างในภาพนะครับวิธีแก้ข้าว นะครับ ระบบรากก็จะ ยาวแข็งแรง แล้วก็ประเด็นต่อมาก็จะพูดถึงเรื่องของ ข้อ2นะครับ เรื่องปุ๋ยสำคัญครับเรื่องปุ๋ยเนี่ย ก็คือ ถ้าเรางดปุ๋ยนะครับ งดปุ๋ย ไม่ใช่งดนะครับหมายถึงว่าลดจำนวนลง ถ้าดูข้าว มันเริ่มงามแล้วก็ลดไนโตรเจนลงนะครับ ที่จริงก็อยากให้เสริม 0060 ไปตั้งแต่ช่วงแรกถ้ามีทุนนะครับตัวนี้ก็จะทำให้ผนังข้าวผนังเซลล์ของต้นข้าวนี่แข็งแรง ทนแล้งนะครับ ในเรื่องของปุ๋ยนะครับ ควบคุมไนโตรเจนให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ อย่าใส่เยอะเกินไป ควบคุมน้ำ ควบคุมปุ๋ย นะครับสำหรับต้นข้าว ถามว่านาหวานทำได้ไหมก็ทำได้นะครับทำนาหวานแต่จุดอ่อนของการแกล้งข้าวนั้นจะอยู่ตรง ระบบน้ำ นะครับ ถ้าใครมีแหล่งน้ำ แถวชลประทานหรือคลองนี่ก็จะพอทำได้นะครับ แต่ในเรื่องของปุ๋ยนี่ เราสามารถควบคุมได้ทุกที่ครับ ไม่ต้อง ไม่ใส่จนงามเกินไปแล้วก็ใส่ตัวที่มี โพแทสเซียมสูงๆนะครับครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ